ครับนักเรียนครับ ในคลิปนี้ก็ยังอยู่ที่คำสั่งพื้นฐานสำหรับการจัดการรูปภาพของโปรแกรม Adobe Photoshop ซี เอส ห้า อยู่นะครับ เป็น คำสั่งสุดท้ายนะครับก็คือการบันทึกไฟล์ภาพนะครับ การบันทึกไฟล์ภาพนะครับจะมีอยู่ด้วยกันอยู่ สอง วิธีนะครับ สอง วิธี วิธีแรกก็คือการบันทึกไฟล์ทับของเดิมนะครับ ทีนี้ การบันทึกไฟล์ทับของเดิมเนี่ย ก็คือจำเป็นที่จะต้องเปิดไฟล์ขึ้นมาก่อน ไฟล์ที่เราทำงานแล้วนะครับอาจจะครูจะเปิด งานที่เราเคยทำแล้วนะครับออย่างเช่นงานนี้ งานนี้คือเป็นงาน เมื่อก่อนที่เป็นรูปภาพสีใช่ไหมครับ แล้วเรามาเปลี่ยนเป็นภาพขาวดำนะครับ จากโปรแกรม Photoshop ซี เอส ห้า อ่าแล้วทีนี้ การที่จะบันทึกไฟล์ทับของเดิมได้เนี่ย จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือทำกราฟิก หรือทำงานเพิ่มในไฟล์ในไฟล์งานของเราก่อนนะครับในที่นี้ครูก็จะลอง ทำงานเพิ่มนะครับ โดยการใช้พู่กันนะครับอลองใช้พู่กันแล้วลองอ ระบายสีอะไรเพิ่มไปนะครับ ครูระบายสี สมมุติว่า เสร็จแล้วครูปรับปรุงงานแก้ไขงานนะครับ เสร็จแล้วแล้วต้องการ บันทึกไฟล์ทับ ไฟล์เดิมก็คือภาพนี้ นะครับ อยากให้มีชื่อ อยากให้ไฟล์เนี้ยมันชื่อ test หนึ่งนะครับ test หนึ่ง jpeg เหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะเซฟทับของเดิมนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะทำได้เลยก็คือไปที่ไฟล์นะครับปุ่มที่ไฟล์ปุ่มไฟล์ข้างบนนะครับ เห็นไหมครับนักเรียนเมนูไฟล์นี่นะครับ คลิกที่เมนูไฟล์ แล้วก็ไปที่ เซฟนะครับ เห็นไหมครับ ไฟล์แล้วก็มาที่เซฟนะครับ หรือ shortcut นะครับ shortcut หรือคำสั่งคีย์ลัดก็คือ Control แล้วก็ S นะครับเห็นไหมเขาจะบอกไว้เลยอ่ะลองนะครับ ไฟล์แล้วก็ไปที่ Save นะครับ คลิก แค่นี้เองนะครับ อ่ะเรามาดูกันว่ามันเซฟ เปลี่ยนแปลงจริงไหมนะครับอ่า ครูเซฟไว้ที่งานที่ครูเรียกมามันจะอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ พี เอส นะครับ ซี เอส ห้า ตัวนี้นะครับ จากเดิมเป็นนกเพนกวินนะครับ แล้วก็ เป็นภาพขาวดำเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นไฟล์ใหม่นะครับ คือการเซฟทับของเดิมนะครับอ่าทีนี้มาดูอันที่สองนะครับ อันที่สอง นะครับ อันที่สอง เป็นการบันทึกไฟล์ ให้เป็นรูปแบบอื่น หรือว่า format อื่น หรือสกุลอื่นนั่นเองนะครับอ่า ครูกำหนดเอาภาพเดิมเลยนะครับ ครูไปเปิด นะครับไฟล์ อ่าไฟล์นี้ขึ้นมา ที่เราทำไปเมื่อกี้นี้นะครับ ครูจะต้องการจะกำหนดให้เป็นรูปแบบอื่นนะครับ ตอนนี้ไฟล์ของเราชื่อว่า test หนึ่ง แล้วก็สกุลเป็น JPEG ใช่ไหมครับอ่าทีนี้ ครูต้องการที่จะเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนทั้งชื่อทั้งรูปแบบของรูปภาพเลยที่จะเอาไปใช้นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ แล้ว การทำก็คือให้เรียนไปที่คำสั่งเดิมเลยก็คือเมนูไฟล์ แต่นะครับเรามาเลือกคำสั่ง Save As ตัวนี้ ดูนะครับไปที่เมนูไฟล์แล้วก็เลือก Save As เห็นไหมครับ หรือจะไปใช้คีย์ลัดก็ได้ แต่ต้องกดยากหน่อยคือกดปุ่ม Shift ด้วย แล้วก็ปุ่ม Control ด้วย แล้วก็ตัว S ด้วยนะครับ มันก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเราลองไฟล์แล้วลอง Save As ดูนะครับอ่ะมันก็จะถามเรานะครับนั่นในหน้าต่าง Save As ก็จะถามเราว่าเราจะต้องการเซฟไว้ที่ไหน นักเรียนจะต้องกำหนดไดรฟ์ก่อนอ่าจะเอาที่อ่าอย่างครูก็จะเอาที่เดิมเลยที่ Desktop แล้วก็โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า อ่า พี เอส ซี เอส ห้า ตัวนี้นะครับ แต่ครูต้องการเปลี่ยนชื่อใหม่ ครูไม่เอาละ test หนึ่งครูเอาเป็น อ่า ลบทิ้งนะครับ แล้วครูเอาเป็น test สี่ อ่า เปลี่ยนชื่อใหม่ อ่า format format ครูก็ไม่อยากได้ละ JPEG ครูอยากได้เป็นรูปแบบอื่น ก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบได้มากมายเลยนะครับ แต่ทีนี้ครูอยาก อ่า ครูอยากจะแนะนำนะครับ format ของพื้นฐานของโปรแกรม Photoshop ก็คืออันนี้อันแรกนะครับ อ่า format ที่เขาเรียกว่า format พี เอส ดี นะครับ ก็คือ ไฟล์ไฟล์ที่เป็นสกุล พี เอส ดี เนี่ย นักเรียนที่สามารถที่จะ นำกลับมาแก้ไขได้ในโปรแกรม Photoshop นะครับ นะครับ เป็นไฟล์พื้นฐานของ Photoshop นะครับสมมติว่าครูเปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยน format หรือสกุลมาแล้ว พอเสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Save ด้านข้างนะครับปุ่ม Save ครับปุ่ม Save แล้วก็ลอง Save นะครับทีนี้เราลองกลับไปดูนะครับ กลับไปดู ที่โฟลเดอร์ พี เอส ซี เอส ห้า ของครูนะครับว่า มันมีไหมนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ครูเซฟ บันทึกไฟล์ในรูปแบบใหม่ก็คือเป็น พี เอส ดี ขึ้นมานะครับ ตัวนี้มันไม่ขึ้นรูปทีนี้ลองมาดูวิธีการใช้นะครับ เราครูจะเปิด Photoshop ไปที่ไฟล์ แล้วลอง Open ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ Desktop ไปที่โฟลเดอร์ พี เอส ซี เอส ห้า ใช่ไหมครับ แล้วครูลองเปิดอันที่เราเซฟบันทึกภาพใหม่นะครับ ที่เราเปลี่ยนเป็น test สี่ ชื่อว่า test สี่ แล้วก็สกุล พี เอส ดี สกุลพื้นฐานของโปรแกรม Photoshop นะครับ คลิกไป แล้วก็คลิก Open เห็นไหมครับ มันก็มันก็มาให้ แล้วก็ เป็นไฟล์ภาพที่เรากำหนดขึ้นมาใหม่นะครับ สรุปแล้วนะครับ สรุปแล้วก็คือคำสั่งพื้นฐานในการบันทึกไฟล์ภาพจะมีด้วยกันอยู่สองอย่างก็คือบันทึกทับไฟล์ของเดิม และการที่สองก็คือการบันทึกไฟล์ในรูปแบบอื่น เพื่อที่เราจะมากำหนดชื่อใหม่ หรือว่าเปลี่ยนสกุลของ รูปภาพใหม่นะครับ คลิปนี้ครูขอจบเพียงแค่นี้ครับ